ท่านที่เกิดในราศีธนูดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม ราศีธนูจะมีเกณฑ์เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถมีบ้านใหม่มีรถใหม่มีงานที่ใหม่ที่โดดเด่นชัดเจนฟันธง ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่มีจังหวะที่ดีที่ทำอะไรแล้วมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ เพราะธนูเนี่ยดาวประจำตัวถูกราหูเข้ากลืนกินมาตั้งแต่วันที่19เมษาที่ผ่านมามันรู้สึกแบบอึนไหมทำอะไรรู้สึกแบบมันไม่โปร่งไม่โล่งมันติดขัดสะดุดมันไม่ราบลื่นไม่ลื่นไหลสมัครงานยังไม่ได้งานอีหลักอีเหลือเจรจาต่อรองนู่นนี่นั่นแต่พอผ่านพ้นวันที่17ตุลามันเปิดโล่งเลยครับ มันมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงบางทีไม่ได้เปลี่ยนบ้านใหม่ค่ะอาจารย์แต่ซ่อมบ้านปลวกกินบ้านปรับเปลี่ยนสิ่งของในบ้านย้ายห้องนอนนะจัดของใหม่ดี มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนบ้านย้ายบ้านแต่มันปรับเปลี่ยนอะไรในบ้านดีดีทำได้ธนูเนี่ยทำแล้วดีเรื่องการงาน เห็นได้ชัดเจนเดือนตุลาคมดาวพุธโคจรเข้าเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดในเรือนกัมมะคุณที่เกิดในราศีธนู เดือนตุลาคมปี266นี้เนี่ยเดือนหน้าที่ถึงเนี้ย คุณจะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมัครงานได้ลงทุนค้าขายมีกำไรซื้อง่ายขายคล่องประสบความสำเร็จฟันธง สุดดาวการงานจรเป็นมหาอุดและเกษตรไม่ดีได้ไงหลับตาทายไงก็ชัดต่อมามีราหูมะเร็งมันคึกคักไงมันทำให้คึกคักงานคึกคักมีชีวิตชีวามีสีสันการเงินดาวการเงินโคจรเข้าเรือนราหูราหูโคจรเข้ามาหาแม้ยังไม่ได้ปักกันตรงๆแต่มาอยู่ใกล้กันมีช่องทางลู่ทางได้เงินก้อนใหญ่ มีลู่ทางช่องทางใกล้รวยเดี๋ยวปี67 68รวยฟันธง โอ้โหนี่มันฟังแล้วชื่นใจไหมเป็นจังหวะที่ดีเพราะฉะนั้นดวงแบบนี้มันต้องเปิดดวงด้วยสุดยอดสีพึ่งองค์ไฉสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตราเพราะท่านเป็นคู่มิตรกับดาวประจำตัวของชาวราศีธนูและเป็นดาวคู่ธาตุของดาวเจ้าเดือนการเงินชาวราศีธนูคือดาวเสาร์ ต้องใช้สีพึ่งตลับนี้นะสร้างน้อยด้วยนะแล้วรุ่นสุดท้ายของชีวิตอาจารย์แล้วนะไม่สร้างอีกแล้วนะ สุดยอดสีพึ่งเจ้าสัวยุคเก้าเนี่ยองค์ไฉสิงเอียะเนี่ยนะ ติดต่อแอดวิรูปักหรือที่ลานเทพเจ้าอามได้เลยนะคุณไปไหว้เทพราหูแล้วบูชาเอากลับไปสีปากเปิดดวง แล้วราศีธนูต้องมีเหรียญเทพราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตาแบบจารึกดวงชะตาด้านซ้ายมือด้านหลังคือดวงใครดวงมันเลยนะ ทำแค่ 5,000 เหรียญนี่ใกล้เต็มแล้วนะแบบนี้อีกแบบหลังดวงดีอันนี้เหรียญละ399 บาท นะเนื้อนวโลหะที่รวบรวมจากการสร้างพระสร้างเทพมาตลอด 15-20 ปี ทุกอย่างอยู่ในเหรียญนี้หมดที่เป็นมหามงคลหลอมรวมไปเฝ้าเองไปดูเองทุกอย่างวันพรุ่งนี้ก็จะไปที่โรงงานเพื่อบวงสรวงปั๊มเหรียญนะนำเลิก ใครสนใจติดต่อ @ฟันธง.com ด่วนเพราะหมดแล้วจบเลยต้องมีไว้เป็นมหามงคลโชคมหามงคลชัยท่านทั้งหลาย ที่ปวดเมื่อยมีปัญหาปวดร้าวตามตัว เป็นโรคออฟฟิศซินโดรม ปวดท้องเพราะประจำเดือนต้องใช้ SOS ฟาแพด แผ่นแปะร้อนแก้ปวดนะ แปะง่ายคลายปวด ติดแน่นแปะง่ายคลายปวด 12 ชั่วโมง สุด ตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหาซื้อง่าย 24 ชั่วโมงเลยนะไปหาได้เจ้าของเนี่ยเขาเป็นคุณหมอและเป็นเภสัชกรรู้จักอาจารย์มายาวนานเกือบ 20 ปี เขาเป็นสปอนเซอร์ให้แล้วเข้ามาให้อาจารย์ทดลองใช้คลายได้จริงๆบ่าไหล่ต้นแขนปวดคอปวดแปะได้หมดนะครับคลายนอนสบายคุณอย่าทรมานเลยไปซื้อมาใช้นะครับ